สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะ กลับเข้าสู่ช่อง Materialgirls Tarot นะคะ วันนี้ก็อยู่กับเค้กเช่นเคย <laughs> แล้วก็คลิป Situationship นะคะ Situationship เนี่ยเป็นการเปิดไพ่เนาะตัดออกมาครึ่งนึงแล้วก็อ่านเรื่องราว เป็นเรื่องราวสถานการณ์ความรัก ซึ่งมันจะเป็นแค่ช่วงเวลาสั้นๆ นะคะ เกี่ยวกับเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องของคุณหรือเรื่องของใครก็มิอาจรู้ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องของคุณจริงๆ คุณจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันใช่มันตรง มันจะไม่มีแบบเอ๊ะอันนี้ใช่เราปะวะ เอ๊ะ อันนี้ใช่เขาหรือเปล่า อะไรเงี้ย คือมันจะไม่มีคำถาม ถ้ามันตรงนะ มันจะตรงแบบ เฮ้ย ตรง เฮ้ย อันนี้เรื่องของเรา เฮ้ย คำบงคำใบ้ เฮ้ย ลักษณะเขา เฮ้ย ลักษณะเรา อะไรเงี้ย คือจะตรง ตรงแบบตรงไปเลย อะไรเงี้ยนะคะ โอเค เดี๋ยวมาลองดูวันนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร อาจจะเกี่ยวกับคนที่เคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ วันนี้เค้กใช้ Everyday Tarot นะ เพราะว่ารู้สึกอยากจะจับไพ่สีม่วง ไม่รู้ทำไมเหมือนกัน จับไพ่สีม่วง อันนี้ก็สีม่วงดูดิ สีม่วงหมดเลย ในช่วงนี้ก็คือ ชุดทำงานเค้กช่วงนี้ก็เป็นสีม่วง <laughs> อาจจะมีอะไรเกี่ยวข้องกับสีม่วง มา วันนี้จะเป็นเรื่องราวของใคร จริงๆนะ คุณกับเขาเคยมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันแล้วนะคะ ตามไพ่อะ แล้วก็ตัวเขาเองอะ คือด้วยความที่เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้ว หรือว่าเขาอาจจะตามหน้าไพ่คือเขาเป็นคนที่แต่งงานแล้วด้วยนะคะ หรืออาจจะเคยแต่งงานมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย คือคุณน่ะพยายามที่จะเดินออกมาจากชีวิตเขาใช่ไหม แต่ว่าเหมือนกับ พยายามแล้วแหละ แต่ก็ออกมาไม่ได้สักที มีคนมาจีบมาชอบคุณ แต่คุณก็พยายามเปิดใจ แต่สุดท้ายแล้วก็ไม่ชอบสักที พอคนเนี้ยกลับมาคุยกับคุณ พอเขากลับมาคุยกับคุณน่ะ คุณก็ใจอ่อนทุกที มันเหมือนกับ คุณรักเขาไปแล้วอ่ะ ตัวเขาเองอาจจะเป็นคนที่มีราศีพฤษภกันมังกรนะคะ ในขณะที่ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่มีราศี มีนกรกฎพิจิกนะคะ ตามหน้าไพ่เนาะ สำหรับเขาแล้วอะ เขาไม่เคยอยากให้คุณหายไปจากชีวิตเขานะ แล้วก็อยากให้คุณน่ะอยู่ในชีวิตเขาต่อไปเรื่อยๆด้วย เพราะอะไร เพราะคุณเป็นแสงสว่างให้กับหัวใจเขา เป็นคนที่ทำให้เขายิ้มได้ ทำให้เขารู้สึกมีชีวิตชีวา ทำให้เขารู้สึกว่า เขายิ้มได้อะ เวลาที่เขาได้เจอคุณหรือว่าได้คุยกับคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ คุณเป็นเหมือนรอยยิ้มของเขาเลย จริงๆนะ ในช่วงเวลาที่ผ่านมาหลายๆเดือนหลายๆวันน่ะนะคะ แล้วก็ คือตัวคุณเองอะ พยายามที่จะ ไม่เปิดเผยเรื่องนี้ แล้วก็ เหมือนกับอยู่กับปัจจุบัน ไม่คิดถึงอดีต ไม่คิดถึงอนาคต เพื่อไม่ให้ตัวเองทุกข์ หรือว่าเจ็บปวดกับสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้น เรื่องนี้มันเหมือน เครู้สึกถึงตัวคุณที่พยายามมีความสุข พยายามที่จะ move on แล้วก็เค้กไม่เห็นคุณโทรไปหาเขาก่อน หรือว่าทักไปหาเขาก่อนนะ มันเหมือนคุณพยายามที่จะ อยู่บนความจริงให้ได้มากที่สุด แล้ว ก็พยายามเดินต่อไปในแบบที่ ค่อยๆตัดเขาทีละนิด ทีละนิดอะไรอย่างเงี้ย มันเหมือนทำเลยทันทีไม่ได้อะ อาจจะด้วยความผูกพันหรือว่าด้วยความรักอะ ตามหน้าไพ่คือเค้กรู้สึกว่าคุณรักเขา เขา พยายามนะคะที่จะทำทุกอย่าง เพื่อให้คุณอยู่ในชีวิตเขาต่อไปอย่างที่บอก เพราะเขาไม่คิดจะปล่อยคุณไปนะ แต่ถามว่าเขาจะเลิกลากับอีกคนไหมก็ไม่เช่นกัน เขาจะเก็บไว้ทั้งสองคน นะคะ แล้วก็ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้สึกว่าคุณอยากหยุด อยากพอ อยากหยุดวงจรกรรม อยากหยุด ไอ้ความ toxic หรือว่าหยุด วงจรความสัมพันธ์เนี้ย อยากทำให้มันจบไป ไม่อยากสานต่อ แต่อย่างที่บอกว่าต่อให้คุณไปเปิดใจให้คนอื่นเพื่อที่พยายามจะ move on น่ะ แค่เห็นคุณลองหลายวิธีมากเลยเพื่อที่จะให้ตัวเอง move on ได้ แต่มันก็ยังเป็นเรื่องที่ยาก เพราะว่าในใจคุณลึกๆอ่ะ คุณรักคนคนนี้มาก คุณน่าจะรู้จักเขามา ตามไพ่อ่ะ คือเป็นเวลาแบบนับเป็นปีอะค่ะ ไม่ใช่รู้จักเป็นหลักเดือน ดังนั้นความผูกพันมันมีอยู่แล้ว เค้กเห็นคุณไม่ร้องไห้แล้วนะ ไม่ร้องไห้แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึกเศร้า เค้กเห็นเป็นภาพที่คุณเหมือนกับใช้ชีวิตของคุณไปวันต่อวันนะ แล้วก็ไม่เศร้า แล้วก็เหมือนกับเขาทักมาถามว่าคุณตอบคุณคุยไหม คุณก็ยังคุยอยู่ แต่ในขณะเดียวกันคุณก็พยายามที่จะโฟกัสที่อนาคตตัวเองเรื่องของตัวเองมากขึ้น คุณไม่ได้ตัดเขาโดยทันที แต่คุณพยายามที่จะเหมือนกับค่อยๆตัด ค่อยๆห่างออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เพราะคุณรู้ว่าท้ายที่สุดแล้วอะ คุณคิดของคุณเอง ว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะไม่เลือกคุณ และเขาก็จะไม่เลิกกับคนของเขาด้วย คุณรู้เหมือนคุณไฮไลท์กับตัวเองเลยว่าเฮ้ย ความจริงข้อเนี้ยมันเป็นอะไรที่เปลี่ยนไม่ได้ ดังนั้นนะตัวคุณก็เหมือนกับพยายามเดินไปในทางของตัวเองในเลนของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บางครั้ง เขารู้ว่าเขาต้องเงียบ ต้องแบบปิดเสียงโทรศัพท์ ต้องไม่คุยกับคุณอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาอยู่กับอีกคนนึง และตัวเขารู้ด้วยว่ามันทำให้คุณรู้สึกเหมือน ถูกผลักให้ออกจากชีวิตเขาอะ แต่เวลาที่เขาว่างจากคนนั้นหรือไม่ได้อยู่กับคนของเขาอะ เขาก็จะกลับมาคุยกับคุณดีด้าเหมือนเดิมมีความสุขเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นน่ะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณรู้เลยว่าถ้าหากคุณตอบข้อความไปแล้ว แล้วเขาไม่อ่าน บทสนทนามันไม่ต่อเนื่อง หรือ แบบอยู่ดีเขาเงียบไปแล้วเงียบไปหลายวันอะไรเงี้ย คือคุณรู้เลยว่าเขาอยู่กับอีกคนนึง แล้วตัวคุณก็ เมื่อก่อนเค้กเห็นคุณพยายามที่จะเหมือนกับ เขาหายไปไหน ทำไมวันนี้ไม่ค่อยตอบเลย หรือว่าเขาไม่เห็นแชทเราอะไรเงี้ย แต่พอ ความจริงมันชัดเจน หรืออะไรหลายๆอย่าง มันเริ่มทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่ให้เกียรติตัวเองอะ คุณก็เลยเหมือน ไม่ได้พยายามที่จะคุยกับเขาอีกแล้ว ไม่ได้เป็นฝ่ายทักไปหาก่อน ถ้าเขา ไม่ได้ติดต่อมาคุณก็ไม่ได้ติดต่อไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงแม้ คุณจะยังอ่านข้อความเก่าๆ ยังนึกถึงเขา ยังคิดถึงเขาอยู่มากๆก็ตาม แต่คุณเหมือนกับเลือกแล้วว่าไม่ เราจะไม่ทักไป เขาไม่ปล่อยคุณไปนะ เขาจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้คุณน่ะ ยังติดอยู่กับเขา ยังอยากคุยกับเขา ยังชอบเขา และเขาก็รู้ด้วยว่า จุดอ่อนของหัวใจคุณน่ะ คือตรงไหน ทำยังไง อะไรเงี้ย เพื่อให้คุณยังอยู่และยังคุยกับเขา นะคะ ในขณะที่ตัวคุณน่ะ คุณไม่สามารถ friendly กับเขาได้ในตอนนี้ ไม่สามารถเป็นเพื่อนพี่น้องกับเขาได้ในตอนนี้ คุณจำเป็นมากเลยที่จะต้องเหมือนทำใจให้ได้ แล้วก็ฮีลใจตัวเองก่อน เพราะเหมือนเพื่อนรอบๆตัวคุณ หรือว่าคนที่ทำงานน่ะ พยายามที่จะเข้ามาจีบมาชอบ หรือว่าแนะนำคนอื่นให้คุณ แต่ คุณเปิดใจแล้วแต่มันไม่ work แล้วคุณก็รู้สึกว่าถ้าเป็นอย่างเงี้ย คุณก็จะต้องโสดไปตลอด ต้องโสดไปตลอดเลย ซึ่งคุณก็ไม่โอเค คุณก็รู้สึกว่าไม่วันนึงเราก็อยากจะมีแฟนเป็นของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นประโยคที่เหมือนกับ คือตัวคุณเองก็เหมือนกับว่า สาวแล้วก็สวยพอเด้อที่จะมีแฟนเป็นของตัวเอง อะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องไปแบบไปแย่ง แก่งแย่งชิงดี หรือว่า เราไม่จำเป็นที่ต้องไปแบบไปดึงคนของใครมาเป็นคนของเรา ไม่ต้องไปแชร์คนคนหนึ่งกับอีกคนนึง อะไรอย่างเงี้ย คุณก็รู้สึกว่า เราก็มีดีพอนะที่จะมีแฟนเป็นตัวเป็นตน มีคนของเราเอง อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นน่ะ ในขณะที่คุณพยายามสู้กับหัวใจตัวเองกับสถานการณ์เนี่ย แล้วก็พยายามที่จะเดินต่อไปอะ ตัวเขาเองอะค่ะ ก็จะโผล่มาเป็นพักๆ เหมือนที่เขาทำมาตลอดนั่นแหละ ก็จะทักมาช่วงนี้เป็นยังไง หายไปไหน ยุ่งเหรอ ทำงานเหรอ ไม่เห็นโพสอะไรบนโซเชียลมีเดียเลย อะไรอย่างเงี้ย ตัวคุณก็จะแบบก็ไม่มีอะไรให้โพส แต่เค้กรู้สึกว่าถ้าคุณจะโพส หรือถ้าคุณจะอัพสตอรี่ หรือว่าคุณจะทำอะไร คุณจะทำ in private หรือจะมีแค่คน 3-5 คนที่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่ที่ไหนกินข้าวกับใคร ซึ่งเป็นคนที่คุณสนิท นะคะ แล้วก็ เขารู้นะ ว่าคุณคู่ควรที่จะได้รับ กับความรักที่ดี หรือคู่ควรที่จะได้รับการให้เกียรติ เขาเคยคิดและเคยพยายามแล้วที่จะไม่คุยกับคุณ หรือว่าหายไปจากชีวิตคุณหรือตัดคุณออกจากชีวิตอะไรเงี้ย คือเคยคิดเคยพยายามแล้วแต่ เหมือนหันหลังแล้วทำไม่ได้ เพราะอะไร เพราะเขาเห็น energy The Empress ในตัวคุณ เห็น energy ความน่ารัก ความอ่อนโยน ความเป็นห่วงเป็นใย คือ The Empress อะใครก็อยากได้ ใครก็อยากได้เป็นแฟนเป็นคู่ครองอะค่ะ ซึ่งเขารู้ว่าเขาไม่สามารถทำให้คุณน่ะเป็นตัวจริงได้ เขาก็เลยมีการคิดแหละว่า เขาควรจะเลิกเห็นแก่ตัวแล้วปล่อยคุณไปอะไรเงี้ย แต่พอเอาเข้าจริงทำไม่ได้ เขาปล่อยคุณไปไม่ได้เพราะ energy คุณคือ The Empress ซึ่งอย่างที่เค้กบอกว่าตัวคุณเองไม่ได้อยู่ใน energy ที่มันเศร้าโศกแล้วอะ คือคุณพยายามที่จะเดินไปข้างหน้า และคุณจะเดินไปได้ด้วยดีด้วย คือตำแหน่งหน้าที่การงานคุณจะขึ้น คุณจะเก็บเงินได้เยอะขึ้น คุณจะสวยขึ้นหล่อขึ้น คือออร่าคุณมันจะดีขึ้นดีขึ้น ยิ่งคุณห่างคนคนนี้มากเท่าไหร่ ออร่าคุณจะยิ่งดีขึ้น ดึงดูดทรัพย์ ดึงดูดสิ่งดีๆเข้าหาตัวเองมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็ เขาอะ มันจะมีนะ คุณรอดูได้เลย มันจะมีช่วงที่เขาลองเงียบจากคุณ หรือลองพยายามปล่อยคุณไปจริงๆอะ เพราะว่าเขาไม่อยากเห็นแก่ตัวกับคุณอีกแล้ว อะไรอย่างเงี้ย เขาจะลองนู่นนี่ แล้วคุณเองอะ ก็จะเหมือนย้ายไปอยู่ที่ใหม่ ย้ายที่ทำงานใหม่ หรือว่าปรับเปลี่ยนวงจรเพื่อนสนิท หรือว่าคนใกล้ตัวใหม่ ทำให้คุณได้ลองทำกิจกรรมใหม่ๆ ทำอะไรใหม่ๆอะ มันก็จะยิ่งทำให้คุณ move on แล้วก็ห่างจากเขามากยิ่งขึ้น ห่างไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ในช่วงประมาณลองดูนะ เมษาสิงหาธันวา นะคะ คุณจะห่างเขามากขึ้นเรื่อยๆ นะคะ ตัวเขาอ่ะมีอีกหลายๆหลายๆเรื่องเลยที่อยากจะพูด อยากจะแชร์ให้คุณฟัง หรือว่าอยากจะคุยเพื่อให้คุณเข้าใจเขามากขึ้น แต่ เขาก็รู้ตัวนะว่าคุยแล้วยังไงล่ะ เพราะเขาก็ไม่เลิกกับคนของเขาอยู่ดี เขาก็รู้ตัวนะ แล้วเขาก็ไม่ได้อยากจะเห็นแก่ตัวมากไปกว่านี้แล้วอะไรเงี้ย แต่ จะให้ปล่อยคุณไปอ่ะ คุณมีค่ากับหัวใจเขานะ ตามความรู้สึกจากไพ่นะ แต่ตัวคุณเองก็ อย่างที่พูดไปก่อนหน้านี้ว่าคุณไม่ได้อยากจะไปเป็นตัวสำรองในชีวิตใคร ไม่ได้อยากเป็น second best เพราะคุณรู้ว่าคุณคือ the Empress ไง คุณสามารถเลือกชีวิตตัวเองได้ เลือกคู่ของตัวเองได้ แล้วก็มีคนที่เป็นตัวจริงนั่งอยู่ข้างๆกันได้อะไรเงี้ย ไม่ต้องหลบซ่อนอะไรเงี้ยนะคะ มันก็เลยยิ่งทำให้ทั้งคุณและเขาอ่ะ ได้แต่มองกันอยู่ไกลๆ เป็นห่วง นึกถึงกันและกันอยู่ เอาจริงๆตามไพ่อะ energy คือนึกถึงแทบจะตลอดเวลาเลย แต่ไม่พูดคุยกัน คอยมอง คอยสอดส่องชีวิต อยู่เรื่อยๆ เขาไม่อยากให้คุณมาทุกข์หรือว่าร้องไห้ เพราะเขารู้ด้วยว่า ทุกครั้งที่เขาไม่คุยกับคุณ ปิดโทรศัพท์ ปิดเสียงข้อความคุณ หรือว่าหันหลังให้คุณอะเวลาเขาอยู่กับอีกคนนึง หรืออยู่กับครอบครัวเขาอะ เขารู้ด้วยนะว่าคุณ เจ็บปวดแล้วก็ทรมานกับความเงียบที่เขามอบให้ แต่มันเป็นเงื่อนไขของความสัมพันธ์นี้ ซึ่ง มัน จะจบลงได้ก็ต่อเมื่อเขา หยุดตัวเองแล้วไม่สานต่อกับคุณอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ตัวคุณเองอะค่ะ จะได้เจอคนที่เป็น Soulmate เป็นคนโสดและเป็น Soulmate ที่เข้ามาแล้วเขามอบความรักให้คุณได้แบบชัดเจน ไม่ต้องปิดบังใคร แล้วคุณก็ไม่ต้องไปแย่ง ไปยื้อ ไปแชร์คนคนนี้กับใคร คนคนนี้เข้ามาอาจจะเป็นคนที่มีลัคนาราศีหรือว่าดาวจันทร์มิถุนธนูสิงห์ มิถุนธนูสิงห์ กรกฎประมาณนี้นะคะ เป็น Soulmate คนใหม่ที่จะก้าวเข้ามาในชีวิตคุณอะไรเงี้ยในอนาคต นะคะ หลังจากที่คุณห่างจากคนเนี้ยไปแล้วระยะหนึ่ง อาจจะมีการติดต่อบ้างแต่เค้กเห็น การพบเจอ in person หรือว่าตัวต่อตัวไม่เกิดขึ้นระหว่างคุณกับคนนี้นะคะ ในวันที่เขา ทนกับความรู้สึกคิดถึงคุณไม่ไหว เขาจะติดต่อกลับมาด้วยความอยากเจอ อยากรัก อยากดูแล ขอเวลาเจอกันสักชั่วโมง2ชั่วโมงได้ไหม เราคิดถึงเธอจังเลย เขาจะมาในรูปแบบนี้ ซึ่งถามว่าเขาโกหกไหม ไม่ เขาก็รักคุณจริงๆ และเค้กกล้าพูด เค้กพูดมาตั้งแต่แรกเลยด้วยว่าคุณน่ะ เป็นรอยยิ้มของเขา เป็นความสุขของเขา คุณสำคัญกับหัวใจเขามากๆ แต่ในวันที่เขากลับมาแบบ พยายามดึงคุณไว้อะ อย่างที่บอกเนาะ ต่อให้เขาคิดได้ว่าเขาไม่ควรเห็นแก่ตัวกับคุณ หรือว่าเห็นแก่ตัวกับใครอะ ต่อให้เขาคิดได้แบบนั้นน่ะ แต่ในใจเขามันมีคุณอยู่ มันรักคุณอะไรเงี้ย อยากให้คุณอยู่ในชีวิต เขาก็จะกลับมาทำเหมือนเดิมอะค่ะ อย่างที่บอกคนคนนี้ไม่ปล่อยคุณไปเนาะ ในวันหนึ่งที่คุณได้เจอ Soulmate ของคุณแล้ว และคนคนนี้จะพยายามทำทุกอย่างเพื่อดึงคุณกลับมารักเขา กลับมาอยู่ในใต้อำนาจเขา หรือว่ากลับมาดีกันเหมือนเดิมนู่นนี่ คุณจะ กล้าหาญที่จะ say no กับเขาว่า เออ ไม่นะ ขอไม่คุยต่อแล้ว ขอไม่พบเจอ ขอไม่สานสัมพันธ์อีก เพราะ ตัวคุณน่ะ ไม่ได้รู้สึกรักเขาเหมือนเดิมอีกแล้ว คุณเปิดใจให้คนใหม่ไปแล้วนะคะ ด้วยไพ่ Queen of Cups ที่กลับหัวนะคะ เนี่ย ตัวเขายังรักยังผูกพันยังนึกถึงเรื่องราวเก่าๆ แต่คุณก็คือ no คือ say no แล้ว ไม่เอาอีกแล้ว ขอไม่ไปต่อไม่สานสัมพันธ์อีก แล้วคุณก็เหมือนกับเลือกที่จะเปิดใจให้คนใหม่ ได้จริงๆในวันที่คุณทำใจจากเขาได้แล้ว และคุณก็พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่ พอคุณ say no อ่ะเขารู้เลยว่าอนาคตเขาอ่ะ จะไม่มีคุณในชีวิตอีกแล้ว มันไม่มีคำว่าตอนต่อไประหว่างเราสองคนอะไรเงี้ย เขาจะรู้และเขาจะต้องอยู่กับความจริงข้อนี้ให้ได้ ในขณะที่ตัวคุณคุณจะรู้สึกเลยว่า โอเค ไม่ว่าจะเป็นผลกรรมใดๆที่เคยทำหรือว่าผูกพันกันมา มันได้จบลงแล้ว วงจรกรรมนี้มันได้จบ ลงแล้ว และคุณก็ได้เจอคนที่เขารักคุณจริงๆ แล้วก็ให้เกียรติคุณ คนที่เป็น Soulmate คนที่ชัดเจนกับคุณ คนที่จะอยู่กับคุณแบบที่ไม่ต้องหลบซ่อน เดินจับมือกันในที่สาธารณะได้ โพสต์รูปคู่กันบนโซเชียลมีเดียได้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณจะรู้สึกโล่งอกโล่งใจ แล้วก็รู้สึกว่า ได้ปลดวงจรกรรมอะ กับคนเก่าคนเนี้ยแล้ว แล้วคุณก็จะเดินต่อไปข้างหน้า แล้วก็มีชีวิตที่ดีขึ้น แล้วก็มีชีวิตรักที่มันประสบความสำเร็จอย่างที่บอกอะไม่ต้องไปแย่งยื้อหรือว่าไปแชร์คนที่เป็นคนรักของเรากับใครอีก นั่นเองนะคะ ก็ประมาณนี้จบได้สวยงาม ขอบคุณมากๆที่เข้ามาฟัง ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ไม่ว่าตอนนี้คุณจะอยู่ในจังหวะไหนของความสัมพันธ์นี้ก็ตาม นะคะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ได้เจอคนที่เป็น Soulmate คนนี้เร็วๆนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ